สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไปไหนกัน
นครนายก
ไปทำอะไรเอ่ย
เที่ยว
ไปเที่ยวนครนายกนะครับวันนี้ไปกับบอสนะครับบอสพาไปนครนายก ที่เที่ยวเยอะมากนะที่นี่
โรงแรมรีสอร์ทร้านอาหาร
นะโรงแรมรีสอร์ทเดี๋ยวเห็นว่าบอสจะพาไปเขื่อนด้วย
เขื่อนขุนด่านปราการชล
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเขื่อนเราก็ต้อง แวะ
น้ำตกสาริกาน้ำตกนาโย
กินข้าวก่อน ลุงเสหิวยัง GPS ให้บอสหิวยัง
เริ่ม
เริ่มหิว นี่ไงเนี่ยหลักฐานเนี่ย
บุคคลมีพร้อม
นี่มีขนมด้วย
แล้วก็บอกว่าไม่หิวไม่หิว ไม่หยุดเลย
จะหิวทำไมกินตลอดทาง
ตอนนี้เราก็ถึงนครนายกกันแล้วนะครับเราอยู่ ตลาด เท่งเถิดเทิงพิษเศรษฐกิจทำให้ตลาด ล้างเลย คือ เหมือนแม่ค้าทิ้งของทุกอย่างเลยครับพวกเชลฟ์พวกอะไรพวกนี้ยังอยู่ เราไปหาข้าวกินกันดีกว่าเราพามาชมตลาดนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้เคยมา ตลาดเท่งเถิดเทิงนครนายกนะครับ นี่เราอยู่จังหวัดนครนายกนะครับก็บรรยากาศที่เดินผ่านมานะครับโอ้โหคือแบบล้างเลย เนี่ยครับ ข้าวเที่ยงที่ไหนครับบอส
ช่อชมวง อาหารขึ้นชื่อแกงหมูชมวงเส้นจันทร์เดี๋ยวลองดูนะครับปลาช่อนเผาใบยอ
เขาบอกว่า4ช่องรายการยังไม่มาเลยสักช่องหนึ่ง
โอเค
อันนี้มีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
อาหารแนะนำนะคะ จะมีแกงหมูชมวงค่ะ เส้นจันทร์ผัดปูปลาช่อนเผาใบยอค่ะ สตอผัดกุ้ง เต้าเจี้ยวหล่นเนื้อปูค่ะ หมูกรอบทอดพริกเกลือค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ย่าง
อันนี้อะไรครับบอส
สั่งคอหมูย่าง ไม่มีมันไป
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ไข่เจียว หมูสับ ตำไทย ไข่เค็ม ลาบหมู คอหมูย่าง
ของไข่
ไม่ติดมัน
นี่เป็นน้ำจิ้ม
ว้าวข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ
ยี่ ผมเป็นคนกรุงเทพกินข้าวเหนียวไม่ได้
อ๋อ คนกรุงเทพเหรอ
ครับ อยู่แถวไอ้ห้วยขวาง
เท่าไหร่
อร่อยไหมครับบอส
ไม่ได้นะครับดูอาหารเขา ลงตัวดี ไม่เลี่ยน ดูต้มแซ่บเลยไม่มีมันเลี่ยนเลย
เดี๋ยวโอ้มีของข้าวมีของหวานเฮ้ยไม่คุยกับใครเลยอะ
อร่อย แซบอยู่แซบอยู่
ใครผ่านมานครนายกนะครับ แวะร้านนี้เลยนะครับร้านอะไรครับ
ร้านอาหารช่อชะมวงค่ะ
ช่อชมวง อยู่เส้นทางไหนครับ
เส้นทางเขื่อนขุนด่านค่ะก่อนถึงเขื่อนขุนด่าน
เดี๋ยวเราเอาไปทินหลวงปู่สุขวัดหนองค้อนะครับมอบให้กับทางร้านมอบปฏิทินไว้ให้ครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ของหลวงปู่สุขวัดหนองค้อครับ
ครับ
ครับผมฝากไว้ที่ร้านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับครับ เรามอบปฏิทินไว้ที่ร้านนะครับถ้าใครผ่านมาที่ครัวที่นี่นะครับก็สามารถมาอุดหนุนที่ร้านได้นะครับ
เขื่อน
เขื่อนขุนด่าน
ปราการชล
ปราการชล
เรามาถึงแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก
สูงมากนะครับเขื่อน
สูงมากอากาศดีด้วยนะครับ แดดก็พอดีพอดี
ไม่ร้อนนะครับ
มานมัสการ หลวงพ่อปากแดงนะครับที่วัดพามณี จังหวัดนครนายกที่นี่มีประสบการณ์มีคนมากราบสักการะบูชาแล้วก็มีโชค ใหญ่กันมากมายนะครับช่วงที่ผ่านมา และช่วงนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราได้มากราบนมัสการในช่วงนี้ที่คนไม่หนาแน่นมากแล้วก็มีโอกาสได้ มากราบนมัสการขอพรท่านอย่างใกล้ชิดนะครับทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับก็มาร่วมอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อไปพร้อมๆกันนะครับ ขอความเป็นสิริมงคลการมีโชคลาภชิ้นใหญ่ๆการประสบความสำเร็จนะครับจงมีกับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ ทำใจให้เป็นสมาธิแล้วก็ขอพรกันนะครับ ถือว่าโชคดีนะ ได้มาอธิษฐาน เติมน้ำมันตะเกียงนะครับเพื่อความสว่างรุ่งโรจน์ต่อบุญต่อบารมีให้เกิดปัญญานะครับเคล็ดลับในการเท น้ำมันตะเกียงนะครับเทแล้วก็ไม่ต้องให้หมดนะครับให้เหลือจำนวนหนึ่ง เงินทองจะได้เหลือกินเหลือใช้อันนี้คือ เคล็ดลับที่ครูบาอาจารย์ท่าน
มาแล้วนะครับให้ทานอาหารปลาได้ด้วยนะข้างหลังจะมีท่าน้ำปลาตัวใหญ่นะครับมีเรือโบราณด้วยนะฮะ
สอนมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งไว้ที่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้ามา
ใครจะได้เดินให้อาหารปลาท่าน้ำวัดพวกแดง
ดำเนินการ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ในวัดนะครับ เคยมาไหมครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเป็นยังไงครับ
ครับผม เพิ่งมาเคยได้ยินแต่ ในสื่อทีวี
โอ้อัน
นี่เขาเรียกอะไรครับยาย
นี้คืออะไรครับ
ยายหัวดำๆเนี่ยครับ
มัน
มันสีเลือด
อ๋อมันสีเลือด
มันม่วง
พอเอามันไหม
เอามันครับ
เอามันไหม
แน่นอนอยู่แล้วครับ
อันนี้ผัก
<laughs> มีตู้ไปรษณีย์ส่งบุญนะครับ ถ้าเราจะ ส่งไปให้ใครนะครับเราก็หยอดตาม อันนี้เลย เดี๋ยวเราไปที่พักกันต่อใช่ไหมครับ จากเขื่อนขุนด่านนะครับ เดินทางมาอีกแค่ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ ก็ถึงที่พักแล้ว ที่พักของเราคือ
แก่งน้ำซับรีสอร์ทครับ
แก่งน้ำซับรีสอร์ท
ดูบรรยากาศข้างในครับ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในไป บรรยากาศภายในรีสอร์ทนะครับ
เดินทางกลับจังหวัดระยอง ร้านดัง ขาหมูหมั่นโถลองไปดูกันครับ
ครับ
ขาหมูหมั่นโถนะครับ ขายเป็นขา
ขาละ
300
300
หมั่นโถลูกละ20 บาท หมั่นโถนี่คือซาลาเปาไม่มีไส้
ครับ
สั่งขาหมูกลับบ้านครับ
ขาหมูตอนนี้ขาเท่าไหร่ครับพี่
ขาละ330 บาทครับ
ขาละ330
ครับผม
ครับ
เก็บได้นานไหมครับ
เก็บได้นานครับแช่ฟรีซได้ครับ
มาแล้วนะครับ ของเรา
ข้างในเป็นแบบไหนอ๋อ
เซตแบบนี้นะครับ
ได้เป็นแบบนี้มีน้ำจิ้ม
ขาพร้อมน้ำจิ้ม
หมูน้ำจิ้มนะครับ
ชุดหนึ่งนะครับหนึ่งขา เราซื้อในห้างก็จะเป็นกล่องเป็นเซตอันนี้คือหมั่นโถนะเซตหนึ่ง เราสั่งหมั่นโถไปด้วย เซตหนึ่งก็เป็นแบบนี้
ของฝากนครนายกเลยครับ
ของฝากนครนายก
แล้วเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับส่วน EP นี้นะครับ
ครับ
จบที่นครนายกนะครับ เราเดินทางกลับระยองนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจเที่ยวกับบอสแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สิ้นสุดการเดินทางขอบคุณครับ